โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่ผมในรายการอ้นวีเคนะฮะ กับเกม Team Fortress อีกแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็มีอัปเดต patch ใหม่เป็นเวอร์ชัน 2.1.3 นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องโหลด APK จากเว็บแล้วนะฮะ ก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ทุกคนเปิดเว็บเข้าไปนะครับ กดดาวน์โหลดเกมมันก็จะมาหน้า Play Store แบบนี้แล้วนะฮะ แต่สำหรับบางคนที่แบบติดตั้ง APK ตัวเก่าแล้วนะฮะ คือมันยังไงอ่ะ มันจะกดอัปเดตใน Play Store ไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ต้องถอนการติดตั้งแล้วก็โหลดใหม่ก่อนนะฮะ แต่แนะนำว่าให้ทุกคนไปเคลียร์แบบว่าเก็บ Data กับ OBB ไว้ก่อนนะฮะ แต่ของผมอันนี้มันเป็นตัวใหม่ก็เลยกดลบไปเลยนะฮะ เพราะยังไงมันก็ <laughs> ไม่จำเป็นต้องแบบเซฟอะฮะ แต่สำหรับใครที่แบบเล่นนะแบบมีของเยอะๆก็ไปเซฟ Data ไปไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะฮะ นี่เขาก็เนี่ยฮะ แก้บั๊กอะไรต่างๆนานานะฮะ นี่เป็นเวอร์ชั่น 2.1.3 แล้วนะฮะ อัปเดตใหม่ใน Play Store นะครับ คือตอนแรกเขาออกจาก Play Store นะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาใน Play Store เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคฮะ เราก็เข้ามาสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ Discord ของผู้สร้างนะฮะ ก็เข้าไปได้ นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะฮะ ว้าปะเราลอง โอ้โห มีหาห้องด้วย มี create ห้องตั้งแต่รอบที่แล้ว แต่ผมยังไม่เคยได้ลองเลยนะฮะ เดี๋ยวว่างๆผมจะว่าจะชวนเพื่อนผมมานั่งเล่นด้วยอยู่นะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ <laughs> เล่นขำๆนะครับ โอเค หาห้องไวขึ้นนะฮะ นี่ผมก็เล่นเป็นตัว Demoman นะฮะ option อันนี้หมุนเร็วนิดนึง โอเคนะครับผม ก็ถ้าสมมุติทุกท่านได้ยินเสียงฝนตกก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ คือตอนนี้บ้านของผมกำลัง <laughs> ฝนค่อยๆปล่อยมานะฮะ แหม อันนี้ก็ยัง จับมุมกล้องได้อยู่ ว่าแต่มันเปลี่ยนอาวุธยังไงอ่ะ <laughs> ช่องแชทที่เพิ่มเข้ามากับเหมือนจะเตะได้หรือเปล่า มีคลิกตรงนี้ฮะ เหมือนจะเป็นโหวตเตะหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆสักแมตช์หนึ่งแล้วกันนะฮะ อุ้ย เพียบ เฮียโดน sniper ฆ่านะครับ <laughs> เล่น Demoman เล่นไม่ไปไปฮะ เรียบร้อยไปหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> อัปเดตใหม่รู้สึกเหมือนจะลื่นขึ้นมากเลยนะครับ หรือว่าผมคิดไปเอง <laughs> นี่ยิงดักหน้า เฮ้ยเขาไปบวกกับหมอแล้ว เฮ้ยหมอเอาฮะ หมอเอาเรื่อง ยิงดักจุดเกิดตรงนี้ดีกว่า อุ้ยโดนรุม เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าผมก็มาเล่นให้ดูสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะฮะคงจะไม่เล่นจนจบหรอกนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะฮะ <laughs> แต่เห็นว่ามันมีอัปเดตแล้วก็เลยมาแจ้งให้คนดูทราบเฉยๆนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปนะครับผมบ๊ายบาย ผมลืมบอกไปนะครับว่าเจ้าของเกมมีช่อง YouTube ด้วยนะฮะทุกคนก็สามารถไปกดติดตามได้นะฮะนี่เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับเนี่ยถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเจ้าของคนที่เขาทำเกมเดี๋ยวเขาก็อัปเดตลงใน YouTube Channel ช่องนี้เองนะฮะก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย